บ่สนเด้อจรวดลูกพ่อ Happy Birthday หน้ามันเลย นี่เป็นไงล่ะ โอ้โห กูผ่านเหลี่ยมเสามาได้ยังไง เอออุ้ย สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมารีวิว skin น้องสไมลี่เฟส ตัวละครที่ฉันไม่เคยเล่นเลย แต่ได้ skin มาแล้ว ฉันก็ต้องเล่นไง แถม skin ก็น่ารักมาก เราชอบสุดๆ ในชื่อ skin ว่า ผู้กัดกินว่าซ่าน ฮะกัดกินอีหยังน้อนี่ มาพร้อมเครื่องประดับ paper shoot วันเกิด ที่เราเปิดได้มาฟรีจากลูกแก้วแหลงนะจ๊ะ มีละครหลังข่าว รอบนี้น้องสไมลี่สิทำหยังอ่ะ สิช่วยเขาเหรอ อย่าช่วยนะ ไม่งั้นตุยกันหมด แล้วก็มาในโหมด 4v1 มาดูกันสิว่าเราจะรอดจากฮันจอมโหดได้ไหม แต่ขอบอกไว้ก่อนอีกแล้ว น้องสไมลี่เราก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะ ถ้าเล่นเด๋อด่ายังไงก็อย่าว่ากันเด้อเพื่อน มาตีละสู ด่านโรงพยาบาลพระหฤทัย เกิดตรงพระแม่เหรอ คือเกิดตรงกลางเท ฮันจะมาเจอกูคนแรกอีกไหมเนี่ย หวังว่าจะไม่นะ อ๋อ จิตรกรบอกผู้ล่าอยู่ใกล้ตัวฉัน จุกมันให้ได้เด้อเพื่อน เอ๋จิตรกรเจ็บเสี้ยวแบบนี้ ฮันน่าจะเป็นกระเทียไม่ก็บอลบอลนะเอา โดนไปครึ่งหนึ่งแล้ว โดนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เลย มองไม่เห็นเงาโดนตีอะแสดงว่าไม่ได้โดนตีนะเนี่ย หมอกำลังวิ่งมาทางนี้ แซวเพื่อนสักนิดนึงก่อนละกัน ไฟคือบ่ปันติหมอฮะโยน Game บ่นี่ ประกาศจ้า หมอโรคจิตคนนี้ เขาโยน Game เขาวิ่งเล่น เขาไม่ยอมปั่นไฟ เฮ้ๆแซวเพื่อนไปเรื่อยนะเราเนี่ย อ้าว จิตรกรโดนตีล้มซะแล้ว งั้นเดี๋ยวรอดูก่อนจะได้นั่งตรงไหน เครื่องเราก็ใกล้จะเสร็จ โอเค เครื่องนี้เสร็จแล้ว เอ๊ะทำไมดูนานจังเลยนะ อย่าบอกนะ ห้องวีบ่นี่ โอ้โห ห้องวีอีกแล้ว คงต้องเป็นเราแล้วแหละ เพราะเราอยู่ใกล้สุด เพื่อนเรากำลังมาช่วยแล้วนะ แต่กาลาเทีย มันดักรอกูหน้าปากซอยเลย จังไหนจังไหน จะมาดักตีฉันเหรอ ไม่ได้แหลกนะจ๊ะ จะบอกให้ วางรูปปั้นเหรอ ฮ่าฮ่า บ่สนเด้อจรวดลูกพ่อ Happy Birthday หน้ามันเลย นี่เป็นไงล่ะ โอ้โห กูผ่านเหลี่ยมเสามาได้ยังไง อุ้ย ไม่นะรูปปั้นมรณะเอ้ามันตีเก้าอี้ว่ะเพื่อนวิ่งเลยเอ้าเพื่อนวางรูปภาพว่ะโอ้ยโดนตีซ้ำไปอีก แย่เลยเพื่อนขึ้นมาไม่ได้แถมเพื่อนวางรูปหันหน้าเข้ากำแพงทางนู้น แบบนี้กาลาเทียมันก็ไม่ได้มองรูปภาพนะสิ เป็นไงเป็นกันวะจรวดพุ่งโลดและรอจังหวะระเบิดใส่หน้ามันเลยโอเคได้อยู่เพื่อนวิ่งเร็วเร็วเร็วโอ้ยไม่นะเสียงกูหลงเลยเมื่อกี้ขอโทษเด้อเพื่อนเราช่วยได้แค่นี้มันสิมาเอากูต่อแน่นอนกูโดนมาด้วย เฮ้ยเฮ้ย Game เกินไปว่ะมาคนเจ็บเนี่ยนะ โอ้ยเนาะ แล้วกูจะรอดได้ยังไงก่อน มันคงรู้แล้วแหละว่ากูวิ่งมาทางนี้นั่นไงมันปักมาดูกูเลย เดี๋ยวเด้อเพื่อนหมอหามุมแอบแซบแน่ตรงนี้มันโล่งเกิน เพื่อนก็วิ่งตามเพื่อจะมารักษาเรา ขอบคุณมากเด้อเพื่อนเอ๋หัวใจเต้นแรงไม่ปลอดภัยมันมาแล้วโอ้ย เฮ้ยจะหิวได้อยู่แล้วเพื่อนระวังด้วยมันวางรูปปั้นแม่นเด้อ รอช่วยเราใกล้เต็มหลอดก็ได้นะลูก้ากำลังปั่นอยู่ เหลือ2 เครื่องแล้วแต่ไม่รู้เครื่องได้เท่าไหร่นะ ไงกาลาเทียมึงเล่นเป็นนักเหรอฮะ มึงเฝ้ากูขนาดนี้เอากูกลับไปเลี้ยงที่บ้านไหม หมอกำลังจะมาช่วยระวังด้วยเด้อ ดูมันวางรูปปั้นกูสิรอดบ่หนอ โอ้ย เอาตีจรวดลูกพ่อเฮ้เฮ้พุ่งไปโลด อย่าดูถูกจรวดของกูเด้อจรวดกูไม่เล็กนะครับอ้าวเพื่อนล้มแทนว่ะ สงสารเพื่อนเลยขอโทษนะ เอาไงดีล่ะทีนี้ลูก้าไปช่วยหมอได้ไหมเดี๋ยวเราจะปั่นไฟให้เองเครื่องก็ไม่รู้ได้เท่าไหร่แล้วนะเอามันปักหมุดมาตรงนี้ลูก้าระวังด้วยเด้อ เพื่อนกำลังวิ่งไปช่วยหมอเราจะรีบปั่นไฟให้เร็วที่สุดอ้าว เดี๋ยวนะเพื่อนโดนรูปปั้นว่ะโอ้ยทำไมไม่วิ่งฉีกออกมา แบบนี้ตายคักๆแล้วจะไปช่วยหมอได้ยังไงอ่ะเพื่อนมานี่เดี๋ยวมาฮิวกันก่อน เอาเพื่อนสิไปใส่มานี้เจ็บอยู่เด้อไปช่วยยากมากหันคือกาลาเทียนะ โอ้ยหนอเพื่อนเอ๋ยบอกลาล่วงหน้าเลยละกันนะ เพราะกูเบิ่งทรงแล้วเราทั้งคู่คงไม่รอดแน่นอน ลูก้ากลับมานี้ไปยืนทำหยังอ่ะยืนให้มันหูขึ้นเหรอ ยังไงก็ช่วยไม่ได้หรอกมานี้โอ้ยกูปวดแกนกับเพื่อนมากเลย นั่นมันไปไล่แล้วเพื่อนสิรอดบ่หนอ จังสั่นกระจุกมันยับยับไปเลยเพื่อน เดี๋ยวเราจะปั่นไฟให้เอง เครื่องนี้ก็ใกล้จะเสร็จอ้าวโดนตีล้มไปซะแล้ว เฮ้อณจุดนี้คนอื่นเขาอาจจะแอบแซบนะ แต่สำหรับคนอย่างกูก็ปั่นไฟให้เสร็จล่อตีนไปเลยตี เฮ้ นั่นเห็นบ่ปั่นไฟเสร็จปุ๊บมันมาปั๊บ นี่มึงมาเร็วกว่าป้าข้างบ้านกูอีกนะสุดยอดจริงๆ เฮ้ยทางลับอยู่ตรงนี้ว่ะ โอ้ยกูคงแอบแซบไม่ทันแน่นอนเพราะกาลเทียตามตูดกูมาแล้ว เป็นไงเป็นกันวะแพ้ชนะไม่สำคัญกูขอเอามันไว้ก่อนละกัน ใส่มันอยู่ทางไหนตามกูมาโลด มันอยู่ข้างหลังกูนี่ล่ะงั้นหลบหลังแผงไม้ก่อนเฮ้มาตีเออ เฮ้กูลืมไปมันวางรูปปั้นแม่นว่ะ ฮะ ให้กูห้องวีเลยบ่ช่างมีน้ำใจกับกูซะเหลือเกิน ขอบคุณเธอมากๆนะที่พาฉันมานั่งเก้าอี้ฉันจะได้ไม่ต้องเดินให้เหนื่อย ลาก่อน